บรรยายโดย พระอาจารย์แม่อมิตา อริยญาณธัมโม
ที่จะเข้าใจว่าผู้เข้าถึงธรรมได้ไว คือผู้ใดอย่างนี้เป็นต้น หรือผู้ที่เข้าถึงธรรมได้ไว คือปฏิบัติแบบไหน นี้แบบหนึ่ง แบบที่สองผู้เข้าถึงธรรมได้ไวก็คือผู้สนใจผู้ปฏิบัติจริง แบบที่สามก็คือผู้ที่ ตั้งใจสละเวลาสละชีพสละตน เช่นนักบวชหรือนักปฏิบัติหรือผู้บำเพ็ญเพียร เป็นพระภิกษุสามเณรชีพราหมณ์นักปฏิบัติอย่างจริงจังเรียกว่าฤาษีชีไพรเรียกว่านักผู้ที่จะเอาจริงเข้าถึงธรรมได้ไว ผู้ที่เอาจริงผู้ที่รู้โลกุตตรธรรมรู้โลกียธรรมผู้ที่รู้เหตุผลของธรรมผู้ที่รู้พระไตรปิฎก ที่คร่าวๆหรือผู้ที่ ไม่นอนเนื่องผู้ที่ไม่เอากิเลสผู้ที่ ชอบใจที่จะอยากมี กลไกทาง อัธยาศัยดับทุกข์ได้ตรัสรู้ได้ตามพระเจ้าผู้รู้จักพระพุทธเจ้า ผู้เข้าถึงได้ไวคือผู้ปฏิบัติบำเพ็ญเพียรอย่างเอาเป็นเอาตายอย่างแก้กล้าวิชาอย่างมีศีลธรรมที่ล้างบาปได้อย่างอัศจรรย์อย่างที่เรานึกไม่ถึงว่าคนคนนี้หน้าตาอย่างนี้ท่าทางอย่างนี้แต่ผู้นี้เอาจริงเอาจังก็คือจะนั่งจะเดินจะเหินจะกินจะไปจะมาก็มีรูปแบบของอารมณ์สมาธิเป็นเปรียบเสมือนลูกโซ่ปฏิบัติแบบลูกโซ่ปฏิบัตินั่งเดินยืนนอนเหยียดคู่เคลื่อนไหวอยู่ในอารมณ์ฌานและญาณและสมาธิตั้งมั่นอยู่ในความที่เรียกว่าการรู้จักข่มอารมณ์ บาป เรียกว่าอยู่ใน อริยทรัพย์เจ็ดนั่นเองผู้ที่อยู่ในอริยทรัพย์เจ็ดคือคุณความดีที่มีในสันดานตั้งแต่เกิดมาหรือมาสร้างเอาหรือติดภพติดชาติมาด้วยก็ได้ นี่ก็เรียกว่าอริยทรัพย์เจ็ดอย่างนี้เรียกว่าอริยทรัพย์ที่เรียกว่าหนึ่งคือศรัทธา สองศีลสามหิริสี่โอตตัปปะห้าพหุสัจจะ หกจาคะเจ็ดปัญญา อันนี้คืออริยทรัพย์เจ็ด เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งศรัทธาก็คือ เชื่อสิ่งที่ควรเชื่อ ศีลรักษากายวาจาใจให้เรียบร้อย หิริโอตตัปปะหิริคือความละอายต่อบาปทุจริตนั่นเองโอตตัปปะ คือสะดุ้งกลัวต่อบาปพาหุสัจจะความเป็น คนเคยได้ยินได้ฟัง เลยได้ยินได้ฟังมากคือ จำทรงธรรมและรู้ ศิลปวิทยามาก จาคะคือสละให้ปันสิ่งของของตนแก่คนที่ควรให้ปัน ปัญญาคือรอบรู้สิ่งที่เป็นประโยชน์ และไม่เป็นประโยชน์แบบไหนอะไรยังไงก็ ชี้แจงก็ฟังก็เข้าใจในตนว่าควรทำอย่างไรผู้ตัดสินใจในสูตรที่ใช้ปัญญาให้ถูกทางที่จะดับทุกข์ที่จะตรัสรู้นั่นเองเจ็ดอริยทรัพย์ นี้เรียกว่าดีกว่าทรัพย์ภายนอกมีเงินทองเป็นต้น ควรแสวงหาไว้ให้มีในตนในสันดานเราในความรู้เราในความตั้งใจเราเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ ก็มา ให้เข้าใจเรื่องสัปปุริสธรรมเจ็ดอย่างนั้นธรรมของสัตบุรุษเรียกว่า สัปปุริสธรรมเพราะฉะนั้น ในการที่เรามีเจ็ดอย่างคือธรรมตัญญุตา อัตถัญญุตา แล้วอัตตัญญุตา หรือมัตตัญญุตาหรือกาสัญญุตาหรือปริสัญญุตาหรือปุคละปโรปรัญญุตาเพราะฉะนั้นเราจะเอา มาแปลมาฟังมามีความรู้ที่เรียกว่า ธรรมตัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักเหตุ เช่นรู้จักว่าสิ่งนี้เป็นเหตุแห่งสุขสิ่งนี้เป็นเหตุแห่งทุกข์ นี่คือข้อหมายของธรรมตัญญุตา แล้วอัตถัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักผล เช่นรู้จักว่าสุข เป็นผลแห่งเหตุอันนี้ทุกข์เป็นผลแห่งเหตุอันนี้ให้เราเข้าใจและแปลและพิจารณาธรรมให้รู้เหตุปัจจัยแล้วเราก็ทำตามที่พระพุทธเจ้าสอน สั่งตาม คาถาคมที่พระพุทธเจ้าเป็นคำสั่งสอนเอาไว้เรียกว่าพระธรรม อัตตัญญุตาความเป็นผู้รู้จักตนว่า เรา โดยชาติตระกูลยศศักดิ์ สมบัติบริวารความรู้และคุณธรรมเพียงเท่านี้เท่านี้ แล้วพระพุทธ ตนให้สมควรแก่ที่เป็นอยู่อย่างไร นั่นคือเราสมควรแก่เหตุผลของเราว่าเราควรจะปฏิบัติตนให้มีประโยชน์ต่อตระกูลและเสียหายต่อตระกูลอย่างไรในสิ่งที่เราเป็นตระกูลคนไทยเราเป็นตระกูลของ เชื้อสายวงตระกูลพ่อแม่ หรือญาติพ่อแม่พี่น้องหรือคนที่เรารักหรือคนที่เรา แสวง ความสุขสมหวังในความดีต่อกันเราจะทำอย่างไรไม่ให้เขาเสียวงตระกูลใจกายวาจาของเขาคำว่าวงตระกูลไม่ใช่แค่พ่อแม่พี่น้องบ้านเมืองมันเป็นหมดถึงสันดานถึงโคตรถึงวงตั้งแต่ชาติปางก่อนมาด้วยซ้ำไปถ้าในวงตระกูลของจิตอริยะพุทธเจ้าคือภพชาติด้วย ตระกูลของภพชาติที่เป็นบุญเป็นกุศลสร้างมากี่ภพกี่ชาตินั่นเองเพราะฉะนั้น อัตตัญญุตานี้คือตระกูล ของกรรมของบาปด้วยเพราะฉะนั้นมันยาวยืดถ้าอธิบายไปเพราะฉะนั้นมัตตัญญุตาความเป็นผู้รู้ประมาณ รู้ประมาณในการแสวงหาเครื่องเลี้ยงชีวิต แต่โดยทางที่ชอบ และรู้จักประมาณในการบริโภคแต่พอสมควร อันนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นเปรตเป็นมารเป็นอสุรกายที่เราโลภโกรธหลงหรือเป็นสัตว์เดรัจฉานเรากินอะไรก็ไม่อิ่มไม่เอิบสักทีไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักสุดสิ้นสุด เราก็หากินแบบคนที่มีแต่มุมมามทำอะไรก็ไม่อิ่มในสันดานก็มีไม่อิ่มในอารมณ์ไม่อิ่มในความรู้ไม่อิ่มในสิ่งพอเพียง ก็ไปโลภ ทุกอย่าง อารมณ์เกิดขึ้นเวลาไหนก็ไม่โต้ไม่เถียงไม่ตอบอารมณ์ตัวเองไม่คัดค้านตัวเองก็ไปตามอารมณ์ทั้งหมด นั่นก็เรียกว่าผู้ที่มีสันดาน แก้ไขไม่ได้หรือทำดีไม่ได้นั่นเองเพราะฉะนั้นกสัญญุตา กสัญญุตานี้ความเป็นผู้รู้จัก การเวลาอันสมควร ในอันประกอบกิจนั้นๆคือกาสัญญุตา ยังพูดไม่ถึงตารางของการเป็นมาในผู้ที่ถึงได้ไว ความจริงของมันคือผู้ที่เข้าถึงศีลสมาธิปัญญา ความการปฏิบัติที่เข้าถึงฌานและญาณเข้าถึงความ ดับทุกข์ได้ไวก็คือการ เอาชีวิตพันที่เราจะปฏิบัติได้เต็มที่เต็มสปีดของเรานั่นเองผู้ที่เข้าถึงธรรมได้ไว รู้จักประชุมชนเรียกว่า กิริยาที่จะต้องประกอบประพฤติ ต่อประชุมชนนั้นๆว่าหมู่นี้ นะเมื่อเข้าไปหาจะต้องทำกิริยาการอย่างนี้ จะต้องพูดอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นผู้มี ปริสัญญุตาความเป็นผู้รู้จักเลือกบุคคลว่า เรา ผู้นี้เป็นคนดี ควรคบผู้นี้เป็นคนไม่ดีไม่ควรคบ เหมือนกับข้อธรรม ข้อไหนที่มันผิดศีลเราก็ไม่เอามาใช้ข้อไหนถูกศีลข้อไหนถูกกิริยาการที่จะดับกิเลสได้ทุกข้อเราก็เลือกข้อธรรมนั้นมาแล้วเราก็พิจารณาให้มากปลงปล่อยวางด้วยสติความระลึกได้ สติอยู่ในกำกับของโลกธรรมแปดเราจะไม่เอาอายุ วัฒนะของโลกธรรมแปดมาอยู่ในสันดานเรา เราจะไม่เอาสุขมีสุขมีทุกข์มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทาพวกนี้เราจะเอาจิตที่เกิดอารมณ์พวกนี้ทิ้งไปหมด เราจะมาเอาจิตที่มี การละบาปได้ที่การ เข้าถึงอารมณ์สมาธินั่งเดินยืนนอนยืดคู่เคลื่อนไหวอยู่ในสติที่เป็นปัญญาที่จะต้องใช้วิปัสสนาญาณเข้าถึงอารมณ์ที่ เรียกว่าเห็นอารมณ์ที่เกิดกสิณเราติดอารมณ์นั้นติดอารมณ์นี้แล้วก็แก้อารมณ์ที่มันติดติดรูปติดนามติดผัวติดเมียติดพ่อติดแม่ติดอารมณ์ที่ไปรักใคร่สิ่งใดสิ่งหนึ่งถ้าไม่ได้อย่างใจแล้วก็จะหวังว่าจะคาดจองเวรพวกนี้เราจะไม่เอามา ไอ้จิตพวกนี้เป็นจิตโลกจิตไหนที่เป็นโลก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 ที่เราไปหาแต่สิ่งที่ชอบใจชอบใจเราก็เอาทิ้งเราก็ละเราก็เอาแต่สิ่งที่พิจารณาหาเหตุปัจจัยหาเหตุผลที่จะทำแล้วมัน เที่ยงตรงกับศีลสมาธิปัญญาอันไหนที่มันไม่เที่ยงไม่เที่ยงไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์เราก็ไม่เอาก็เห็นอยู่ใน เรียกว่า เราจะไปเอาญาณมาญาณนี้เราจะเห็นปริคหญาณเรียกว่า สัมมสนญาณ สัมมสนญาณก็คือเห็น ข้อทุกข์เห็นข้ออนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอัตตาแล้วเราก็พิจารณาให้มันเป็นอนัตตาผู้ใดไม่รู้อัตตาเราก็ต้องไปฝึกฝนไปศึกษาคำว่าอัตตานี่คือสิ่งที่เราเห็นได้จับได้รู้ได้มองได้ต้องได้อารมณ์เรา มีอารมณ์โลภโกรธหลงเกิดขึ้นเรามีความฟุ้งซ่านตาม มีความโกรธความโลภความหลงวุดวัดวือว้าวือวือว้าว้าขึ้นตามเหวี่ยงตามตามมาตามพวกนี้ เราก็แปลว่า เรามีการควบคุมอารมณ์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อการควบคุมอารมณ์ไม่ได้ไม่มีไม่เกิดเราก็มีอารมณ์ อานาปานสติไปไม่ถึงเราเข้าสมาธิก็เพ้อเราก็ป่วงเพราะฉะนั้นอุปสมานุสติเราก็เข้าไม่ได้ผู้เข้าถึงธรรมได้ไวเราต้องนึกถึงว่าเราเป็นผู้ที่รู้อารมณ์พระอรหันต์รู้อารมณ์พระพุทธเจ้าเรียกอารมณ์ว่าอุปสมานุสติคือเราจะบอกตนเองว่าฉันเป็นพระอรหันต์แล้วด้วยอารมณ์ที่ปรงออกสิ่งที่ชั่วที่เหลวไหลสิ่งที่มาอัดแน่นในอารมณ์ที่มันปรงไม่ออกเราเอาออกให้ได้หมดนี่ก็คือเราพิจารณาทั้งวันทั้งคืนเป็นลูกโซ่เราก็จะไปได้ไวไม่ว่าจะนั่งนอนยืนเดินหยุดคู่เคลื่อนไหวอยู่กับใครกับแฟนกับเพื่อนกับหมู่กับฝูงกับสิ่งของคิดได้เห็นได้ด้วยปรงทางรูปทางหูทางตาทางจมูกอาการ32เกสาโลมานะคะตันตาหูตาจมูกลิ้นกายใจตรงไหน เราต้องปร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 งในสิ่งที่มันขัดขวางความเจริญทาง เอากิเลสทิ้งได้ดับให้สุดเร็วๆไวๆแล้วก็ไม่หาวันหาคืนไม่เลือกยามเลือกอารมณ์ไม่เลือกวันเลือกยามเลือกอารมณ์เลือกเวลาเราจะปฏิบัติ ไม่มีเวลา ให้เราเอาอารมณ์มองดูอารมณ์ปานดูลมปานดูลมอารมณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตลอดเวลาวันตลอดคืนนี้เราก็เก่งจริงๆเราก็ต้องไปนั่งระดับอารมณ์ที่ตั้งแต่นามรูปปริเฉทญาณปริคหญาณสัมมสนญาณอุตยปยานุปัสสนญาณภังคญาณนิพพิทาญาณมุยิตุกรรมยตาญาณสังขารุเปกขญาณมรรคญาณผลญาณปัจเจเวกญาณพวกนี้คือโคตรลุภูญาณเราต้องเอาทิ้งให้ได้เรียกว่าโคตรปุถุชนนั่นเอง อันนี้ก็ดับทุกข์ได้ตลอดวันตลอดคืนเราก็เข้าได้ไว ไม่หลงสิ่งที่เราไปเพลินตามสมมุติบัญญัติที่เขาสมมุติว่าเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพ่อเป็นเมียเกิดมาแล้วก็ตายจากกันดับสูญจากกันไม่มีวันที่จะสิ้นสุดเกิดแก่เจ็บตายหรือเปิดมา เกิดดับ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 อยู่งั้นตั้งอยู่ดับไปเกิดตั้งอยู่ดับไปงั้นเราก็ เอาไม่ออกเราก็วนเวียนอยู่ใน น้ำมาไปกินมดน้ำรดมดกินปลาแค่นี้เราก็จบสิ้นชีวิตตายไปแล้วก็ตกนรกตายไปแล้วก็หาที่ไปไม่ได้มีแต่ที่เป็นทุกข์เป็นทุกข์ไปสวรรค์ก็ไม่มีที่ไปไปนรกก็ไม่มีที่ไปมันต่ำกว่านั้นมากกว่านั้นเซียนกว่านั้นที่บาปเซียนที่นรกอมตะนั่นเองเพราะนั้นก็ดับทุกข์ไม่ได้ คนที่ไปได้ไวทำได้ไวคือหมดกองกรรมกองกรรมกองเกียนแล้วก็ ต่อชะตาดับอาถรรพ์ล้างอาถรรพ์ต่างๆตรัสรู้ได้ไวเข้าถึงได้ไวนั่นเอง ก็คือผู้ที่ ล่วงรู้วิชาการที่จะต้องเอาหูทิพตาทิพจิตทิพกายทิพด้วยวิชาปัญญาไม่หลงไหลกับฤทธิ์กับฌานกับญาณกับตบะอะไรก็หลงไหลในสิ่งที่จะทำปัญญาให้หลุดพ้นจากบาปจากกรรมจากเคราะห์เข็ญเวรภัยไม่ว่าชาตินี้ชาติไหนชาติใดๆที่เป็นอาถรรพ์ติดตัวมาพร้อมทุกภพทุกชาติเราก็ล้างภพชาติล้างความมีความเป็นในอดีตในปัจจุบันเราก็เอาทุกสิ่งทุกอย่างรวมเป็นหนึ่ง ในปัจจุบันแล้วก็ไม่หลงอารมณ์ตนเองทุกสมุทัยนิโรธมรรคตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้า ตาม สิ่งที่เรียกว่าทำเห็นทุกข์แล้วก็รู้จักเหตุแห่งทุกข์แล้วก็มีนิโรธเรียกว่าความแจ้งในธรรมแจ้งในความรู้แจ้งในการเห็นแจ้งในการเข้าใจแจ้งในสมมุติแจ้งในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนเราก็ไม่หลงตัวตนเราก็ ไม่ติดบาปติดกรรมเราก็ละตัวตนได้เรียกว่าละอัตตาตัวตนได้เราก็เข้ามาถึงอนัตตาได้ เราก็เห็นโลกุตตรธรรมเราก็แจ้งธรรมไวก็เข้าถึงได้ไวนั่นเองสาธุ